สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ กินสไตล์บ้านๆนะคะ เราจะมาทำเมนูแกงเขียวหวานไก่นะคะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เป็นไก่ที่เยอรมันนี่จะเรียก Suppenhuhn เขาเอาไว้สำหรับทำซุป พริกแกงตำเองค่ะ อาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่ ก็เป็น มะเขือพวง ผงปรุงรสรสไก่นะคะ1ช้อนชาครึ่ง น้ำตาลปี๊บ1ช้อนชานะคะ มีพริกแดงแล้วก็ใบมะกรูด ถัดมาก็จะใบโหระพานะคะ นี่หั่นเรียบร้อยแล้วแช่น้ำเกลือนะคะ อันนี้มะเขือมันจะไม่ดำน้ำล้างครกเอาไว้ใส่ แกงนะคะ แล้วก็จะมีน้ำปลา มีกะทิ อันนี้จะใช้เป็นกะทิกระป๋อง ก็นี่ค่ะส่วนผสมทั้งหมดก็จะมีแค่นี้ค่ะง่ายๆนะคะ เคี่ยวกะทิก่อนนะคะ ให้แตกมันก่อน ก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ใส่เกลือลงไป นิดนึง แล้วก็ใส่พริกแกงค่ะ ใส่พริกแกงลงไปผัดให้หอมนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ให้พริกแกงหอมแล้วก็ให้มันข้นๆหน่อย พริกแกงเริ่มจะได้ที่แล้วนะคะ กะทิก็แตกมันแล้วหอม เคี่ยวจนหอมนะคะเริ่มมีมันออกมาแล้ว แล้วก็ใส่เนื้อไก่ลงไปเลยนะคะ คั่วไปเรื่อยๆนะคะ ให้ไก่ สุกประมาณหนึ่งนะคะไม่ต้องสุกมากนะคะ แล้วเราค่อยใส่น้ำหางใส่หางกะทิลงไปนะคะ จะเป็นน้ำล้างครกนะคะ ใส่ลงไปเลย หางกะทินะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาเคี่ยวไก่แป๊บหนึ่งนะคะ นี่นะคะหน้าตาแกงเขียวหวานของเรานะคะ สีสันสวยงามมาก เสร็จแล้วเราก็ใส่มะเขือลงไปเลยนะคะ ใส่ผงปรุงรส ลงไปเลยค่ะ ก็น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำปลานะคะ ประมาณ 2 ช้อน 2 ช้อนโต๊ะ สันสวยงามน่ากินมาก เดี๋ยวเริ่มได้ที่แล้วก็ใส่พริกลงไป ก็ใบมะกรูด เสร็จแล้วเราก็ตามด้วย ใบโหระพา ก็เสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยแล้วปิดเตาเลย กดให้ลงข้างล่างนิดนึงนะคะ มันจะได้ไม่ดำ เสร็จแล้วค่ะ เขียวหวานไก่นะคะ ไก่เหนียวเยอรมัน เดี๋ยวเรามาจัดจานกันเลยนะคะ วันนี้เราจะกินกับขนมจีนนะคะ ขนมจีน นี่ค่ะขนมจีนนะคะ แกงเขียวหวานอร่อยอร่อย กินด้วยกันค่ะ แซ่บมาก ใส่ถั่วงอกด้วย ค่ะเพื่อนๆ อร่อย แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ มาค่ะเพื่อนๆ กินด้วยกันค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกันและกันนะคะ ถ้าเกิดตอบกลับไปช้าหรือว่ายังไงก็ ทักมาอีกรอบนึงก็ได้นะคะ บางทียุ่งๆเราไม่ค่อยได้ดูคอมเมนต์หรือว่าไล่ดูแล้วยังไม่ค่อยมีเวลาตอบนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ทุกบ้านเลยค่ะ ขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพแล้วก็ มีสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย